อ้าวนี่เด้อพี่น้อง สเต็กนางงามกับซอสหอยแล้วก็ผัด ผัดอะไรนะ aubergine เหรอ กินกับ aubergine นะคะ ลองชิมว่าจะแซ่บหรือเปล่าค่ะ วันโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว taste สิคะอร่อยไหม taste แบบเบิ่งเนื้อทั้งได้จะเป็นแดงๆนะพี่น้องเห็นไหมเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหมถ้าถ้าทำได้แบบนี้ก็คือสอบผ่านนะท่านผู้ชมค่ะ
Very soft.
อืม กินกับซอสเห็ดของนาง นี่แหละฝรั่งกินเห็ดกินอย่างสิละ taste mushroom สิอร่อยหรือเปล่าคะ
Mm.
มึงตอน mushroom เด้อพี่น้องตอนหอยเด้อตอนเห็ด
Mm. Nice. อร่อย
ใช่ taste another another mushroom สิ taste the whole mushroom เลย นี่เด้อพี่น้องมันคือบังเถอะอันนั้นนี่อร่อยไหมเนี่ย
Mm. อร่อย
And aubergine อร่อยหรือเปล่า นี่แล้วในซี่มันเนี่ยอยู่ตั้งใจว่าอัน
Mm, nice begins.
เซแท่นผักก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้คือบักบักเขียตอแหลเด้อพี่น้อง
Mm, very nice.
แซ่บอยู่เตีย
แซ่บมากๆ
พี่น้องมะเขือตอแหลหวานอร่อยเนาะหวาน and soft
Yes, a little bit, a little bit spicy, a little bit.
Spicy เหรอมันไม่มี
No, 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 no spicy. It's very, very tasteful with the whole apa.
อืมนางบอกว่ามันแซ่บกับโหระพามันก็สิหอม Taste the big one เด้ Don't cut อืมนี่แหละพี่น้องจังซี่แหละเด้อพามากินให้เบิ่งคำใหญ่ๆสิสิแซ่บบ่
Mm.
แซ่บเตียอ้าวโอเคแซ่บแล้วก็ไปได้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าค่อยก็จะกินส้มตำค่อยต่อไปสำหรับข่อยก็กินนั่นบักงูเงี้ยวจิ้มปลาแดกบ้องพี่น้องแซ่บหลายมาเด้ออืม ผัดแซ่บๆ ผัดอร่อยมากเลยนะ ไม่ได้จ้ะ อืม.